กรณีที่ว่าไม่ใช่แบบเป็นวิศวกรรมควบคุมเนี่ย จำเป็นต้อง ใช้วิศวกรโยธาไหมครับอาจารย์
เมื่อดูพิจารณาใน <coughs> เรื่องต่างๆแล้วเนี่ยถ้าจำง่ายๆก็คือ2 3 4 5 2ก็คือระยะยื่นขององค์ ประกอบโครงสร้างอาคารเนี่ยไม่ถึง2เมตร
ครับ
3ก็คือความสูงอาคารระหว่างชั้นเนี่ยไม่ถึง3เมตรอันนี้หมายว่าอาคารทั่วๆไป
ครับ
ในกรณีที่เป็นบ้านพักอาศัย
ครับ
แต่ถ้าเป็นอาคารสาธารณะเนี่ยชั้นเดียวก็ถือว่าเป็นอาคาร
อ๋อ
วิศวกรรมควบคุม
ครับ
ทีนี้4ก็คือมาจากคำว่าความสูงระหว่างโครงสร้างระหว่างชั้น
อืม
ก็ไม่ถึง4เมตร
ครับ
5ก็คือ ระยะศูนย์กลางเสาถึงศูนย์กลางเสาไม่ถึง5เมตร
5 เมตร
ก็เลยจำง่ายๆว่า2 3 4 5อันนี้มันจะจำง่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้อีกตัวนึงก็คือ
อ่าสองครับ
ในกฎกระทรวงกำหนดวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมเนี่ย2565 ก็มีการกำหนดเพิ่มมาอีกตัวนึงก็คือว่าอาคารที่มีพื้นที่ตั้งแต่นะไม่ใช่เกินนะตั้งแต่150ตารางเมตรขึ้นไป
ครับ
นะครับและก็สร้างอยู่บนพื้นที่ลาดชันเนี่ย นะครับ35องศาขึ้นไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นอาคาร วิศวกรรมควบคุมด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ใช่แล้วก็ใช้เสาเข็มก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับพอรอคอนกรีตอัดแรง
ปล ครับ
ยาวตั้งแต่6เมตรขึ้นไปเนี่ย นะครับก็ถามว่าเป็น อาคาร วิศวกรรมควบคุมไหม นะครับการเขียนตรงนี้ก็คือว่า อาคารคสล.2ชั้นนะครับจำนวน1หลังเพื่อใช้เป็นอาคารอยู่อาศัยนะถ้าเขียนได้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ได้เป็นอาคารวิศวกรรมควบคุมเลย
อืม อาคารอยู่อาศัย
นะครับจำไว้เลยนะครับอาคารวิศวกรรมควบคุมเนี่ยไม่เกี่ยวกับพื้นที่เรามาจำผิดกันเยอะ
อ๋อ
นะครับไม่เกี่ยวพื้นที่ถ้าเกี่ยวพื้นที่เนี่ยคือ ทางสถาปัตยกรรมควบคุม
ครับ
โดยเฉพาะเช่นอาคารอยู่อาศัยเนี่ยก็หมายว่าบ้านเดียวบ้านแถวบ้านแฝดแบบนี้
ครับ ครับ
พื้นที่นะครับตั้งแต่ เกิน150ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ย ใช้เสาเข็มก็6เมตรเนี่ยขึ้นไปเนี่ยจริงๆนะนี่ก็เข้าใจผิดกันเยอะอีกนะครับการใช้เสาเข็มเนี่ย นะครับ6เมตรขึ้นไปเนี่ยมันเป็นการผลิตเสาเข็มที่โรงงาน
ครับ
นะครับ
ใช่
แล้วก็การออกแบบคำนวณที่โรงงานการควบคุมการผลิตที่โรงงานดังนั้นการนำมาใช้เนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับมันก็เหมือนกับพื้นสำเร็จรูป
ครับ
เพราะฉะนั้นไปเข้าใจผิดกันเยอะมากว่าอาคารนี้ใช้เสาเข็มออก
อ๋อ
ตั้งแต่6เมตรขึ้นไปก็เป็นอาคาร
อ๋อ
วิศวกรรมควบคุมไม่ใช่ครับไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ไม่ได้เป็นอาคาร วิศวกรรมควบคุมนะครับตอบได้เลยไม่เป็นครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ
แล้วก็